สวัสดีทุกท่านครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องกระดานจานจักรราศีกันนะครับว่ากระดานจานจักรราศีนี่เขาดูกันอย่างไรนะครับ นี่นะครับกระดานจานจักรราศีก็จะหมุนได้นะครับเป็นกลมๆนะครับจริงๆแล้วกลมๆเนี่ยก็คือ360องศานะครับเมื่อเราประกอบกระดานจานจักรราศีนะครับ นี่นะครับกระดานจานจักรราศีนะครับเราก็จะหมุนไป เมื่อเราประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลำดับแรกเลยนะครับเราจะต้องหมุน ตำแหน่งราศีเมษนะครับตำแหน่งราศีเมษ มาชี้ที่ราศีเมษนะครับราศีเมษ ชี้ที่ราศีเมษมีสัญลักษณ์ราศีเมษนะครับ แล้วก็ล็อกน็อตไปเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราประกอบ ดวงดาวจะเป็นดวงเราเองดวงตลาดหุ้นไทยหรือดวง Forex หรือดวงอะไรต่างๆนะครับเมื่อเราประกอบเรียบร้อยแล้วเราก็หมุน กระดานจานจากราศีมาแล้วก็หมุนตำแหน่งเมษมาชี้ให้ตรงกันนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นกระดานจานจากราศีซึ่ง แปะติดไว้บนกระดานนะครับซึ่งยังไม่มีตำแหน่งดวงดาวอะไรเลยนะครับเราจะมาพูดคุยกันว่าในกระดานจานจากราศีตัวนี้เขาก็ดูกันยังไงนะครับ เราจะมาคุยเรื่อง12ราศีก่อนนะครับ เมื่อเราหมุนตำแหน่งราศีเมษมาชี้ให้ตรงกันแล้วนะครับตำแหน่งราศีเมษมาชี้ให้ตรงกันเราล็อกน็อตให้แน่นนะครับ เราก็จะ นับทวนเข็มนาฬิกามาเลยนะครับนับทวนเข็มนาฬิกามาเลยนะครับนับมา30องศานะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของราศีเมษนะครับก็คือพื้นที่ของราศีที่1ราศีเมษคือราศีที่1เรานับมาเลยนะครับ5 10 15 20 25 30นะครับ เขาจะแบ่งเป็นทุกๆ5องศานะครับแล้วก็แบ่งเป็นใน5องศาก็จะแบ่งเป็น5ช่องช่องละ1องศาครับ1องศามี60ลิบดานะครับ เราก็นับทวนเข็มนาฬิกาต่อไปก็จะเข้าสู่อาณาเขตของราศีพฤกษ์นะครับอาณาเขตของราศีพฤกษ์ก็นี่ครับนับมาเลยจากจุดตั้งต้นราศีพฤกษ์นับมา30องศา ก็จะเป็นอาณาเขตของราศีพฤกษ์นะครับเป็นราศีที่2นะครับ และจากจุด มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดตั้งต้นของราศีเมถุนนะครับ ราศีเมถุนก็จะเป็นราศีที่3นะครับ แล้วก็จะเป็นราศีกรกฎนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆนะครับราศีกรกฎเป็นราศีที่4ราศีสิงห์ เป็นราศีที่5นะครับ ราศีกัน เป็นราศีที่6นะครับ ราศีตุล เป็นราศีที่7นะครับ ราศีพิจิก เป็นราศีที่8นะครับ ราศีธนู เป็นราศีที่9นะครับ ราศีมังกร เป็นราศีที่10ราศีกุม เป็นราศีที่11ราศีมีนเป็นราศีสุดท้ายคือ12นะครับ ทั้งหมด12ราศีนะครับ12ราศี แต่ละราศีจะมีอาณาเขตของตัวเองคือ30องศานะครับ จะไม่มีราศีไหนที่มีอาณาเขต31องศานะครับจะมีกันแค่30องศาเองนะครับ ก็จะนับทวนเข็มนาฬิกาไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของราศีเมษจนถึงราศีมีนนะครับถ้าเกิดท่านพิมพ์ตำแหน่งดวงดาว บนโปรแกรม Holopod เขาจะแทน ราศีเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับแต่ถ้าท่านใช้โปรแกรม Elogic เขาจะเป็นภาษาอังกฤษ แทนนะครับภาษาอังกฤษของโปรแกรม Elogic นะครับราศีเมษนะครับก็จะเป็น WI นะครับราศีพฤษก็จะเป็น ST ราศีเมถุนก็จะเป็น ZW ราศีกรกฎก็จะเป็น KB นะครับราศีสิงห์นี่ก็จะเป็น LW นะครับ ราศีกันนี่ก็จะเป็น JG นะครับราศีตุลนี่ก็จะเป็น WG นะครับราศีพิจิกนี่เป็น HK ราศีธนูนี่เป็น HH นะครับราศีมังกรนี่เป็น HB นะครับราศีกุมนี่เป็น WS นะครับราศีมีนนี่ก็จะเป็น FI นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่ เป็นพื้นฐานนะครับที่ท่าน อาจทำไปเรื่อยก็จะจำได้นะครับช่วงเรียนใหม่ๆนี่ผมจำไม่ได้นะครับผมจำไม่ได้แต่ผมอาศัยที่ว่าผมดูดวงบ่อยเอาหุ้นตัวนั้นเอาตัวนี้ตัวนี้มาดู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 มันทุกวันนะครับก็จำได้เองนะครับต่อให้ท่านบอกว่าวันนี้ขอจำให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปทำอื่น ผมตอบท่านได้เลยนะครับท่านจำไม่ได้ครับจนกว่าท่านจะทำไปเรื่อยๆนะครับและท่านจะจำได้เองนะครับ